สวัสดีค่ะ สักครู่เดียวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ฉันก็ตื่นเต้นค่ะที่รักค่ะ ฟังเพลงไปก่อน ฟังเพลงไปก่อน สักครู่เดียวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ สักครู่เดียว
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ข้ามตะวันเป็นของเราทุกวัน จากตะวันในหัวใจใจเรายังสู้ไปปล่อยใจให้สะปือสะปานกันสิเรา
ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ ทำไมนี่มันหมุนอยู่เลยค่ะ
สปาที่จ้ากันหน่อยแล้ว
นี่เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
เดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน มาจ้ากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ข้ามตะวันเป็นของเราทุกวัน จากตะวันในหัวใจใจเรายังสู้ไปปล่อยใจให้สะปือสะปาน
โอเค โอเค ชัดนะคะ ขออนุญาตขยับกล้องหน่อยรู้สึกว่ามันไกลไปมันไกล
สปาที่จ้ากันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวแต่เดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปาที่จ้ากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ข้ามตะวันเป็นของเราทุกวัน จากตะวันในหัวใจใจเรายังสู้ไปปล่อยใจให้สะปือสะปานกันสิเรา
สปือสปาร์ต สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ นานๆแม่นันจะมาหน้าเฟซสักทีนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ปกติจะไป อยู่ในมุมไหนไม่รู้ของโทรศัพท์นะคะ นะ วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะที่รัก รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกับใครหลายๆคนที่ได้เข้าคอร์สเรียนนะคะ ใครหลายๆคนที่ได้เข้าคอร์สเรียนนะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ นะ โอกาสก็เหมือนไอติมนะคะ ไม่กินก็ละลายนะคะนะ สำหรับ เออ สำหรับการที่เราจะได้ไปเข้าคอร์ส เออ ไปเข้าคอร์สนะ โดยผ่าน ผ่านโปรแกรมซูมนะคะ นะ ซึ่งจะบอกว่าตัวดิฉันนะเมื่อก่อนนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ นึกถึงก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะ นึกถึงก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะที่รักนะ ก็คือต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปแบบว่าลุยคนเดียว ลุยคนเดียวนะ ถามว่าชวนเพื่อนไหม ชวนค่ะ ถามว่า โทรหา inbox หาคนที่เขากำลังมองหาโอกาส แต่เวลาเรา ชวนเขาไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์แบบเนี้ย ชวนไหม ชวนนะคะ แต่ว่าโดนปฏิเสธหมดเลยค่ะที่รัก ร้อนเนาะ รู้สึกว่าร้อนมาก พอ ตอนนี้มันเป็นโอกาสทองนะคะที่ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ เขาจะเปิด การตลาดเหนือมนุษย์ เขาจะเปิดคอร์สสอนการตลาดเหนือมนุษย์โดยผ่าน โปรแกรม Zoom นะคะ ซึ่งนะจะบอกว่า ทุกอย่างมันง่ายนะ ปีนี้กับปีที่ดิฉันไปที่จังหวัดระยองอะ่ะ รู้สึกว่ามันง่ายโคตรง่ายเลย ถ้าทุกคนอยากสำเร็จนะ มันง่ายกว่าที่ดิฉันย้อนหลังกลับไปหนึ่งปี เออ ย้อนหลังกลับไปหนึ่งปี สองปีสิเนาะที่ดิฉันได้ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ ข้ามน้ำข้ามทะเล ไป เพื่อไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์นะ ไหนจะจองโรงแรมอีก ไหนจะ นั่งรถ อาศัยรถเข้าไปอีก โดนปฏิเสธบ้าง ฝนตกบ้าง ตกไฟเครื่องบินมั่ง เครื่องบิน delay มั่ง ซึ่งอยากจะบอกทุกคนเลยว่านะ มันเป็นโอกาสทอง มันเป็นโอกาสทองสำหรับคอร์สเรียนนะคะสำหรับคอร์สเรียน แค่คุณมีมือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถ ไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์ที่มันเนื้อหาเข้มข้น เนื้อหาไม่ธรรมดา เนื้อหาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะ ถ้าใครที่มีความรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ควรเข้าค่ะ ควรเข้าเพราะว่า มันเป็นเนื้อหาที่ advance และมันสามารถเอากลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง ดิฉันขนลุก ดิฉันขนลุกเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ที่ จะได้ของสมนาคุณของสมน้ำหน้าคุณคือน้ำหอมพลังงานหินนะคะ ใครที่กำลังมองหาโอกาส ใครที่อยากเรียนออนไลน์ ใครที่อยากรู้ว่าการเรียนออนไลน์อ่ะ มันง่ายจริงเหรอ เออ ฉันรู้สึกตื่นเต้นแล้วดิฉันก็ขุด ขุดวิชาที่ดิฉันเรียนมาเนี่ย อย่างฉากหลังเนี่ยเห็นไหม อย่างฉากหลังที่ดิฉันเรียนเพราะอะไร เรียนออนไลน์มาเนี่ยแหละถึงทำได้นะ ไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อภาพแผ่นหลังนะ เอามาทำแบบเสียเงินมากมายนะ แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวที่รัก รับประกันว่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้ำแดงโซดาแก้วหนึ่ง
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
<laughs> เห็นไหม เวลากดกล้องไลฟ์สดก็ลูกค้าก็จะเข้านะคะ ลูกค้าก็จะเข้า ก็โอเค ถือว่าเป็นโอกาสนะคะนะ ว่ามาแจ้งข่าวดีให้ทุกคนรับทราบโดยทั่วกันนะคะ ว่าวันที่ห้านะคะ จะมีการเปิดคอร์สเรียนนะคะ การตลาดเหนือมนุษย์นะคะ นะ ค่าคอร์ส หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้น้ำหอมพลังงานหิน ฟรีหนึ่งขวด เท่ากับคอร์สเนี้ยคุณได้เรียนฟรีนะคะ คุณได้เรียนฟรี ดิฉันอยากจะบอกว่ามันเป็นโอกาสทอง โอกาสถ้าไม่กิน มันก็เหมือนไอติมนะคะ นะ นะ ถ้าคุณไม่รีบกินมันก็ละลายนะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อหาค่อนข้าง advance แล้ว จบมาหลังจากออกออกจากคอร์สมา คุณมีวิชาติดตัวไปทำมาหากิน ไปเปลี่ยนแปลงชีวิต ไป ไปเป็นคนใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับเนื้อหา ซึ่งดิฉันสามารถแบ่งปันได้เพราะว่าอะไร เพราะดิฉันเคยไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์นี้มาแล้ว ปีที่แล้วนะคะ ที่จังหวัดระยอง จะบอกว่ามันโคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลยใครที่ได้ลงนะคะ นะ เพราะว่าอะไรปีที่แล้วที่ดิฉันไปดิฉันต้องเสียค่าเครื่องนะ จองโรงแรม ไหนจะต่อรถจากกรุงเทพนะ สองต่อสามต่ออีกนะคะ นะ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันแพง แพงมากนะ หมื่นหนึ่งก็เอาไม่อยู่นะ เพราะว่าอะไรดิฉันบินไปจากเอยเชียงใหม่ใช่ไหม จะต้องไปนอนค้างที่นู่นสองคืนค่าใช้จ่ายอ่ะ มันแพงมากนะคะ หมื่นหนึ่งก็ยังไม่ถึงนะ ถามว่าหาเพื่อนนอนสองคืนมันก็ยากแสนยากนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นโอกาสทองของทุกคนแล้ว ถ้าทุกคนถามว่าเจ๊จะเริ่มยังไงดี แค่คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวกับสัญญาณ Wi-Fi แล้วขาตั้งกล้องที่ชาร์จแบต แค่คุณมีสิ่งนี้รับประกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนและคุณจะมีชีวิตใหม่ได้แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนค่ะนะรีบลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าครูสิตากดไลค์ปุ๊บนะ ค่าคอร์สค่าแคมป์อาจจะขึ้นนะอาจจะขึ้นเป็น สามหมื่น สี่หมื่น เลยก็ได้นะคะแล้วแต่องค์แม่นะคะแล้วแต่องค์แม่นะนะอยากจะให้ทุกคนไปเปลี่ยนชีวิตนะไป หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะเอามาพัฒนาตัวเองอย่า อย่าหายใจทิ้งไปวันวันหนึ่งเพราะโรคนี้มันเปลี่ยนเร็วมากที่รักมันเปลี่ยนเร็วแล้วมันก็ไปได้เร็วนะอยากมีชีวิตใหม่ อย่าพลาดคอร์สนี้เลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้มาแจ้งข่าวดีแค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว กดวางยังไงล่ะนี่คะเนี้ย กดวางไม่เป็นละคะเนี้ย
ไลฟ์ต่อ วางไม่เป็นก็ไลฟ์ต่อ <laughs> อย่ามา